ครับพี่น้องครับ หลังจากที่มันมีฝุ่นนะครับ ปัดออกเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ โชเฟอร์มือสองครับ เฮ็ดดีๆ ครับพี่น้องครับ ประสิทธิ์ประสาทวิชาไปจากผู้ใหญ่บ้านด้วยกันครับ ในการขับรถนะครับ ไปเรื่อยๆ ช้าๆ ครับ เข้าร่มก็ไปเรื่อยๆ ช้าๆ ครับ ได้ข้าวยางหลายครับ แต่ละหม่องครับ ไปเกี่ยว โอเคครับ แบบนี้ครับนี่ ปัดฝุ่นออกเรื่อยๆ ครับ โอเค เข้าครับนี่ อุ้มที่สองแล้วครับ มาครับ โอ้ เบี่ยงแฮงโพด เบี่ยงกลับไป เบี่ยงกลับไป เฮ้ย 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 โอ้ เบี่ยงแฮงบ่ได้เลยพี่น้อง กำลังเทข้าวอยู่นี่นะครับ <laughs> เบี่ยงแฮงโพด มันมาหลายเลย โอเคครับพี่น้องเฮาครับ มื้อนี้ตลาดกลางข้าวพืชไร่ราคา 12 บาท 40 สตางค์ โอ้ พี่น้อง เป็นตามันครับพี่น้องครับ นี่เด้อ ทะเบียนรถขนข้าวนะครับ ทีมงานผู้ใหญ่สมบัติครับ ฝากไปถึงโรงสีนำเลยครับพี่น้องครับ เกี่ยวดีครับพี่น้อง เหมือน 4 ปีที่แล้วนะครับ หลังจากที่ซ่อมหมดเป็นแสน <laughs> โอ้ ซ่อมหมดเป็นแสน เมียบ่ออกมาเลยพี่น้อง เมียบ่มาเบิ่งเลยนะครับ บ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผู้เฮาขับเนี่ยเฮาเข้าใจครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ ในการเกี่ยวข้าวนี่ อันไหนสิทนท่อเฟียงพี่น้อง รถเกี่ยวนี่เก่งเด้อผมว่า ตัดเฟียง ตัดต้นไม้ ตัดสโนหินนี่นะครับ ในการเกี่ยวข้าวนี่ ถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้องเฮานะครับ คันแม่นเฮ็ดบ่ดีเนี่ยพี่น้องครับ รับรองว่าเกี่ยวข้าวบ่ได้ครับ เพราะว่าสถานการณ์การเกี่ยวข้าวเนี่ย มันบ่คือกันนะครับพี่น้องเฮานะครับ พื้นที่นะครับ ข้าวล้มแฮงคักครับพี่น้องครับ ตัดกอเฟียงนะครับ ข้าวเป็นกอเลยเด้ ข้าวเบิดกอเลยนะครับพี่น้องเฮาครับ